สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชคนะครับ มื้อนี้เดินทางมาหาครูบาวัดป่านะครับ วันนี้วันที่ 27 เมษายน 2568 นะครับ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับผม FC ก็ว่าบ่าวเฒ่านะครับ มาหาครูบาวัดป่าอีกเนี่ยเด้อนะครับผม มาหาครูบาต่องวดแล้วครับผมนะครับ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 นะครับ เป็นแนวทางความฝันท่านผู้ชม งวดเขาเคยเขาสองงวดสามงวดติดเนาะครับเนาะ งวดหลุดก็มีนะครับ งวดที่ผ่านมาก็หลุดอยู่ครับผมนะครับ ก็เดินทางมาหาครูบาคือเก่านะครับท่านผู้ชม หา FC เพิ่นมักเพิ่นชอบนะครับผม เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ แนวทางความฝัน แดดฮ้อนท่านผู้ชมนะครับผม เอามาฮอดมาถึงแล้วนะครับ เข้าไปกราบนมัสการครูบาวัดป่านำกันนะครับ มารับชมนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 นะครับ เข้ามาในวัดก็ร่มรื่นอยู่ครับผม ถือว่าคลายร้อนได้อยู่ครับ เพราะว่าต้นไม้เยอะพี่น้องนะครับ ต้นไม้เยอะนะครับ ก็จะร่มรื่นแน่ ก็จะคลายร้อนได้แน่นะครับท่านผู้ชม บ้านเฮาอากาศร้อนคักท่านผู้ชมนะครับ ค่ำมานี่ เป็นคือฝนจะตกคือจังมื้อวานท่านผู้ชมนะครับ เสียงฟ้าเสียงหยังฮ้องลมนะครับ ฝนคือจะตกแต่ว่าบ่ตก หังไฟหังดับ ฟ้าฮ้องไฟกระดับ เอานะครับ เข้าไปกราบนมัสการครูบาวัดป่านำกันนะครับท่านผู้ชม เข้ามานี่ก็อาจจะอากาศเย็นแน่ท่านผู้ชมนะครับ ร่มรื่นต้นไม้เยอะนะครับผม เอาท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าจะพามาเบิ่งเลขธูปนะครับ ครูบาจุดธูปเมื่อไหร่ครับ วันพระ
วันนี้
เมื่อวานนี่บ่ครับผม เมื่อคืนนี่บ่ครับ หรือจุดยามเช้า
มาเบิ่งเลขธูปของครูบา
เอานะครับ ครูบาว่าจุดธูปนะครับ ปู่ปะขาวท่านผู้ชม เอานะครับ ของพ่อเมืองลาว บ่าวเฒ่าก็มาจุดมาขอปู่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ กับพ่อเมืองลาวจุดธูปขอปู่ปะขาวนะครับ จุดขอปู่ได้ 583 นะครับ อันนี้ของครูบาวัดป่าท่านผู้ชมนะครับ 139 นะครับ 931 เด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอเอานะครับ หาได้โชคนะครับ อันนี้เป็นเลขธูปครูบาวัดป่าจุดนะครับ จุดวันพระนะครับผม จุดมื้อวานครูบาว่านะครับผม 139 931 นะครับ จุดขอปู่ปะขาวนี่แหละท่านผู้ชม กราบนมัสการครับครูบาครับผม
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ไพ่ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับผมเดินทางมาหาครูบานะครับมาให้ย้ำให้โค้งสุดท้าย นะครับงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2568ด้วยพี่น้องเด้อ นะครับมาหาครูบาต่องวดละครูบาให้ตัวใดครับต่องวด
เด้571 517 577บ่หรือ5หยังเด้จะลืมแล้วล่ะ175
175ท่านผู้ชมมาหาครูบาตั้งแต่ต่องวด อันนี้ครูบาฝันว่าอย่างไรครับ
ฝันเด็กน้อย หาคน
เอางูมาให้
มันไปหาของกระป๋อมแล้วมันบ่ได้มันไปได้งูเห่างูจงอางเด้
งูจงอางมาให้
ข้องูจงอางลากแล้วมานำทาง
ครับ
แต่ทางเส้นนี้ในฝันมันบ่แม่นคอนกรีตเด้มันเป็นทางดินแดงเก่า
ครับ ทางดินแดงเก่า ครับผม เอานะครับที่ครูบาให้ตรงวดขึ้น175 75กับ71นะครับเน้น2คู่นี้ เลขทูปในครูบาจุดเมื่อวานวันพระ
แม่น
วันที่26
งวดก่อนน่ะครูบาก็จุดอยู่
ครับ
ได้372มันหาแตก
372
มันบ่มีหลักฐานให้เบิ่ง
ทูบแตก
มันก็หมุนไปเอาไปตั้งใส่มักเดือเน่า
ครับเห็นครูบาส่งให้ผมเบิ่งอยู่เลยครับผม
มักเดือมันเน่ามันเลยแตกแป๊ะมันเลยบ่เป็นโตก็เลยบ่มีหลักฐานหยังที่สิยืนยัน
มันก็เลยแตก อันนี้ก็เลยจุดให้อีกเพื่อมัก
แม่น
ครับงามอยู่ดีครับผม
งามอยู่เด้อ
139931เลขทูปท่านผู้ชม นะครับ
เห็นจุด มันก็ใกล้กันอยู่เด้กับ38เนาะ
นะครับครูบากับจุดคอไอ้จุดอยู่ปูปลาขาวต้นโพใหญ่นี่แหละท่านผู้ชม เอาไกลมือแล้วฝันย่ำฝันยังบ่ครับหรือมักตัวใด
มันย่ำมันเปลี่ยนไปเป็น
ครับ
มันมีพระ มาขออยู่นำในฝัน
ในฝัน
แม่น
มีพระมาขออยู่นำ
พระธุดงค์
พระธุดงค์ครับผม
หอบกดมา
ครับ
เหงื่อเพิ่นว่าซั่นเต็มบาดอาบน้ำ
ครับผม
บัดนี้มา เพิ่นย่างมามีห้อยปะแป้งพร้อมเด้ คือเล่นสงกรานต์มานี่
ครับ
เอ้า โอ้ยมาขออยู่นำอ๋อคือทาแป้งมาบ่ทันได้เว้าเด้บ่ทันได้ถามเด้
ครับ
เด็กน้อยอยู่บ้านนี่เพิ่นเด็กน้อยผู้ชายว่าซั่น
ครับ ปลาแป้ง
มาปะแป้งเพิ่น
ครับ
ขอพักนำแหน่จักมื้อสองมื้อผมสิธุดงค์ขึ้นพุ่นล่ะทางวานรพู้นว่า
ครับ
ทางสกลพู้น
พระธุดงค์
แม่น
ครับ
โอ้แต่งามเด้ เหลื่อมพาบๆอยู่ เลยตามนำมารยาทเนาะเราก็ต้องถามพรรษาเพราะมาพักมันกันไผสิได้นั่งก่อนนั่งหน้านั่งหลังเป็น
ครับ ครับ
อาวุโสภันเต ได้ถามจักผลแล้ว16พรรษาผมว่าซั่น
16 พรรษา
แม่น
พระธุดงค์เพิ่นว่าครูบาถามเพิ่นจักพรรษาแล้ว
แม่นต้องถามเด้
ครับ
หาเพิ่นมาหาเพิ่นพรรษาหลายกว่าเฮาเฮาก็ให้เพิ่นนั่งก่อนจังซี้นะ
ครับ
อาวุโสภันเตตามธรรมตามวินัย
ครับ
ต้องถามกัน ในความเป็นจริงมันก็ต้องถามอยู่แล้ว
ครับ
ก็เลยนั่งคันเพิ่นพรรษาหลายเฮาก็ให้เพิ่นนั่งก่อน
อืม อืม
อันนี้ได้ถามเพิ่นจักฝนแล้วครับว่าซั่น ผม16พรรษาครับผมว่าซั่น
คือมาตรงเลขถูกบ่าวเท่าเทนอบาทนี่ บ่าวเท่าก็6612216
ฝัน วันโกนน่ะ
ครับผมก่อนวันพระ
โกนมันโกน
ก่อนวันพระ
มันพระ
เอา
เพิ่นมาอยู่โอ้งามแล้วว่ามันอันอยู่กุฏพุ่นเด้อโอ้ยอาจารย์เพิ่นก็อยู่เด้อเพิ่นสิให้เพิ่นอยู่กุฏนี้
ครับ
ให้เพิ่นอยู่กุฏ เพิ่นสิขอพักนำ3คืนเด้อ2-3 คืนนี่ล่ะว่าซั่น
ครับ เอา
งามนี่
ครับก็เลยมั่นใจตัวได้แหละครับบาทเนี่ย
ก็มัก16นี่ล่ะพ่อ
16บาท เอาครูบาเพิ่มมีเพิ่ม16ถ้าเน้นคักๆตัวได้แหละครับผม
กลับมาเริ่มมามัก15 51แล้วเด้
ครับ
เลขเก่าเจ้าของงวดก่อนฝันคักๆบ่ออก
ครับ
เนาะ
เลขทูบนี่139 บ่ครับ
แม่น แม่น
139หรือ9319อยู่ล่างนะครับเนาะ
แม่น
ครับ
เราอย่าไปว่ามันขึ้นบนอัน ไล่ใส่กระซัง แล้วแต่ผู้ไล่
ครับ
ไล่ลงใต้ลงเทิงเนาะ
บ่าวเฒ่าจะเขียนเลขถูกให้น้ำเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ139
งวดก่อนก็จุดอยู่
ครับ
เข้าอยู่เดะล่ะ บ่ได้
เอาแล้วก็โค้งสุดท้ายนี่จะเน้นตัวใดครับผม
ม้อยก็มัก17คือเก่าหั้นน่ะ
มัก17ที่เก่า17 17 117
7117 น่ะ อืม
ครับ
อืม
แล้วมักเลขตัวเก่าน้ำ 15 15เขียนให้
แม่น
FC อยู่ครับผม
เขียนลงโลดน่ะตัด
เพราะว่าก็อยู่ในชุดนี้นะครับเนาะ
เพราะว่ามัน
15ก็อยู่ในชุดที่
แม่นสุดน่ะ
ครู่บาให้ตองวดท่านผู้ชม
15ซื่อๆ
เพราะว่าครู่บาบริตัดให้ที่แรกนะครับ
เพราะว่าเด็กน้อยน่ะมันใส่เสื้อเบอร์1เบอร์5เบอร์7เนี่ยมันแล่นวุ่นกันมันบ่อยู่นิ่งเรียงกัน
ครับ
จักมันสิ เอ้า
เลขทูบตัด2ตัวเพื่อนนำบ่ครับ
โอ๊ยบ่ต้องไปตัดดอก
ครับ
39 93เท่านั้นตั่ว
ครับ
1991เท่านั้นตั่วเลข13 31มันบ่เป็นดอก <laughs> เนาะ
31 19นะครับ
39
39เอา
เป็นไปได้เบิดเดะ
เขียนให้เต็มเลยพี่น้อง <laughs> เอาหา FC เพิ่นมักนะครับเลขทูบ
นี่หาไปถูกฝันผู้นั้นผู้นี้
เอาแต่ว่าคู่บากระย่ำเม็ดเดียวคือ7117เอาท่านผู้ชม นะครับ ก็เข้ามาหลายงวดแต่ว่างวดที่ผ่านมาหลุดอยู่ท่านผู้ชมหลุดก็คือหลุดนะครับเป็นแนวทางความฝันได้อพี่น้องเด้อนะครับมีแนวทางความฝันคู่บาเพิ่นบ่มีเลขคำนวณหรอกครับเป็นเลขความฝันเลขนิมิตนะครับผม และงวดนี้คู่บาเพิ่นก็เลยจุดธูปให้นำ นะครับงวดที่ผ่านมาคู่บาเพิ่นจุดอยู่ครับได้372เพิ่นว่า
แม่น
งวดนี้ก็เลยอยากจะจุดให้
ธูปเหลือซุม อันปุอันนั้นล่ะได้ ซุ่มๆเอามา จุด
ครูบาเพิ่นก็ส่งไปบอกบ่าวเฒ่าอยู่ละท่านผู้ชมแต่ว่าบ่าวเฒ่าแล้วเอ้า คือบ่บอกให้มาถ่ายให้ FC เบิ่งเสียดาย
มาแตกซ้ำเนาะมันหล่นมามันก็พัง
มาธูปแตก
พัง
ครูบาก็เล่าให้ฟังอยู่ครูบาส่งให้เบิ่งอยู่ท่านผู้ชม
หล่นลงมันหล่น มันก็ตรงกับเลขบ่าวเฒ่าฝันพอดี72งูสองตัว
แมน เอานะครับมีเขียนให้เพิ่มท่านผู้ชมมี16นะครับครูบาฝันว่าพระธุดงค์มาขออยู่วัดน้ำท่านผู้ชมนะครับ
เพิ่น16 พรรษา
เพิ่น 16พรรษานะครับ15นี่ก็ตัดจากชุด175ของครูบานี่แหละครับผม ครูบาเน้นให้คักๆขึ้น1771กับตัวน้ำเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับชุดเน้น นะครับตัวร่องกับ7516หรือผู้ใดมักเลขทูบนี่1139931พี่น้องกับอยู่ในนี่ละบ่าวเฒ่าก็เลยตัดให้น้ำกับตัวน้ำ311939นะครับถ้าผู้ใดมักเลขทูบบ่มักก็บ่เป็นหยังท่านผู้ชมเอาชุดที่ ความฝันของครูบา
คัน เว้าพื้นมาอีกตัวหนึ่งก็คือ5 517 571ว่าซั่นเด้อน่ะที่เราเว้ากันตอนแรก
สลับเอาในนี่ครูบาว่าเอาสลับในนี่517เอาหาไปอยู่ข้างหน้า นะครับ517 571ครูบาว่า
หรืออัน715ไปซะ
สลับกัน
เพราะว่าเด็กน้อยน่ะมันถืองูมางูจงอางเป็น7แล้วบัดนี้เบอร์เลขเบอร์มันใส่เสื้อเบอร์1เบอร์7 มันบ่เรียงกันเด้มันแล่นกันวุ่นอยู่เด็กน้อยทมมึน
ครับ ครับ ครับ
เลขมันบ่เฮามันเลยจับจุดบ่ถูกแต่เลขน่ะมันมีอยู่แล้วล่ะมี1มี5มี7น่ะ
ครับ
เขาเว้าง่ายๆก็เรียน6ประตูก็ดีเด้ล่ะ
เอา ครับ ตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อหรือสลับเอาในนี่เลข3ตัวนี้แค่นั้นมีเพิ่มขึ้นมาโค้งสุดท้ายคือ16ท่านผู้ชม เพราะว่า15นี่ก็อยู่ในชุดแรกอยู่แล้วนะครับ
แม่น
บ่าวเฒ่าจะเขียนให้ตั้งแต่ที่แรกแหละแต่ว่าครูบาเพิ่นว่าอุ้ยมัก75กับ171เพิ่นว่า
เพราะว่า มันเป็นเลขเก่างวดก่อน
ครับ
ฝันคักฝันแน่มันบ่ออกกับ ก็เลยสร้างมัน
เน้นคักๆคือ7117มาครับผม
แม่นก็มักตัวนี้นะ
กับ 16ตัวร่องท่านผู้ชม16เพราะว่าครูบาฝันได้ขึ้นวันโกนก่อนคืนวันพระนะฝันพระธุดงค์มาหามาขออยู่วัดน้ำ
แม่น
นะครับท่านผู้ชม่
บ ทันได้เฒ่าเดะพระก็ประมาณ 30กว่านี่ล่ะ
ครับ โอ้ยังท่านอายุหลาย
เราต้องถาม
เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับครูบาวัดป่าเน้นย้ำให้แล้วนะครับผม175หรือ571หรือ517หรือ715ท่านผู้ชม นะครับ2ตัวนะครับเน้นคักๆคือ7117วงกลมเลยนะครับหาลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับตัวร่องมักคักคือ16ครูบาว่า1661แล้วก็7557แล้วก็15นี่ก็เป็นตัวกันผู้ใดมักเลขทูบกับ139931บ่าวถอตัดให้น้ำคือ3119 39กับตัวน้ำผู้ใดมัก แต่ว่าเม็ดเดียวครูบาเน้นคือ 7117นะครับเอานะครับถ้ามักถ้าชอบถ้าถูกใจได้พี่น้องเด้อนะครับเป็นแนวทางความฝันของครูบาวัดป่านะครับไปหาหยิบจับลอตเตอรี่
แม่น
นะครับบ่มักบ่ชอบบ่ถูกใจคือบ่าวถาว่าเบิ่งซื่อๆท่านผู้ชม นะครับงวดเข้ากับ2-3งวดซ้อนงวดหลุดก็มีนะครับหลุดงวด2งวดก็มีงวดที่ผ่านมาหลุด นะครับ เอาแคปหน้าจอ กราบขอบบุญขอบคุณครูบาวัดป่าท่านผู้ชม ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่าน นะครับให้โชคให้หมานเอ้าประตูห้องน้ำพังบ่ครับ
มันหลุดบ่ได้พังหรอกมันน็อตมันหลุด
เอาฟังผุนกับประตูบ่ดีเด้ครับผม
แม่นแล้วให้ช่างทำให้
หาได้โชคได้หมานพี่น้อง ไปเข้าห้องน้ำจังว่าเอ้า ไอ้ประตูห้องน้ำคือเป็นสีพังๆ นะครับผม เอา พ้อกันคลิปหน้า ให้โชคให้หมานท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ